อัปเดตนักมวยล่าสุดปรับอะไรกันบ้างนะคะ หญิงจะพามาดู
Golden เติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ
อย่างแรกเลยนะคะ ที่หญิงได้แจ้งไปคือแรดอ่ะมันสามารถต่อยทะลุได้ก็คือชิ่งนั่นแหละแต่ว่าหญิงพูดชอช้างไม่ค่อยชัดนะขอเรียกว่าทะลุละกันประมาณนั้นให้ทุกคนรู้ว่ามันสามารถแบบ ชิ่ง ประมาณนี้ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยทะลุไปโดนตัวแดนหลังนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติเป็นฮีโร่นะความเสียหายจะลดลง 50% นะตัวที่ได้รับหมัดด้านหลัง แต่ว่าการเจาะเวทน่ะมันก็จะไม่มีผลต่อตัวด้านหลัง ซึ่งในคำอธิบายที่หญิงไปดูมานะคะ เขาเขียนว่าตัวที่ใกล้ที่สุด แต่ทว่าเมื่อเราทำการเปลี่ยนทิศทางจะเห็นได้ปะ มันก็จะไปหา ตัวที่คิดว่าใกล้แหละมั้งก็จะประมาณนี้ ในส่วนของ creep lane นะคะ ก็จะทำการทะลุเหมือนกันนะ ทุกคนสังเกตได้เลยว่า creep lane น่ะมันจะ ชิ่งไปหากันประมาณนี้ก็ถือว่าเลิศอยู่นะแก มันก็จะทำการเคลียร์ creep เร็วขึ้น ซึ่งก็บอกเลยนะคะว่ามันสามารถทะลุจากคนไปหา creep ได้ และสามารถทะลุจาก creep ไปหาคน เอ้ย จากคนไปหา creep จาก creep ไปหาคน ประมาณนี้ก็สลับกันได้